เรื่องอีกคนนะเออเรื่องอีกคน
โอ้โหยายเขาก็แฉะถึงข้างใน
โอ้เจ๊โปรมาก <laughs> ดูกล้องเจ๊
ต้องหลบตรงไหนนิดนึงไหม
หลบไปนู้นไหม เธอไปนู้นหน่อย ไปด้านเดียว
เปียกไหมอ่ะ
โสมาก ใครถ่ายให้ เมียวเมียว
ขึ้นบนเหรอคะ
กล้องทิปดีกว่าค่ะ นี่ก่อนนะแป๊บนึง
ถอยไปไหนอ่ะ
ตรงนี้ก็ได้ค่ะ
โอ้ยเปียกเลยเปียกไปหมด แล้วคืออยู่ตรงดงเลย อยู่ตรงดง ไม่น่ามีร่มบังได้ น้องเอ็มน้องเอ็มค่ะ เลื่อนมาตรงนี้หน่อยเปียกอ่ะวันนี้ก็ด่า
อ๋อเขานั่งอยู่
เฮ้ย
ปันอยู่นี่ ขอนไป
ไม่ได้ยูกินี่ได้นอนแน่
บอกแล้วว่าให้
เออถ้าเกิดยูกิไม่อยู่อ่ะมันคุยไงอ่ะ มั่วเอา ขอบคุณค่ะเปียกมาก
บอกว่าใหม่ยังไม่ได้ถ่ายเลย
โอ้
เอาเอา โอเคโอเคหนึ่งสอง
แฟนสูงเลย
เน็กเอาให้หน่อยโอเคครับ
ว่าจะได้ออกจากโค้งกัน ใช่ไหม
เข้าไปไหนมุมนี้สวยไหม
ทัชชี่อย่าจับกล้องขอร้อง ยังไม่ได้จับอะไรเลย จ๋า
เข้านะเข้านะ
เอ้า
เข้านะ
เข้าเลยค่ะพี่ปัดเข้าเลย
เปียกเปียก
ปัดเอาท่อนล่างด้วยป่ะเนี่ย
ต้องให้เด็กอะค่ะ
ได้เลย ได้ฮะ
เจ๊เป็นมือกล้องมาแบบที่เหลือ กล้องฟรีไม่เอามา こんにちは。こんにちは。 Oh, thank you. Which camera?
โอ้ เคสเขา
はいชีส もう一回はいชีสทำไมอ่ะ
ありがとうございます。すいません。ยูกิไป โดนแบงค์ทองด้วยเลย เด็กน้อยของพี่ ฮัลโหล
ไอชี ไม่ใจ ไอชี
ขอบคุณค่ะ แต่จะลงไหม
ลงสิ
ใครถ่ายคู่หนูไหม มีไหม
นี่มาถ่ายหน่อยเมื่อเช้าแบบแย่มากเลย เธอใช่ไหมที่แย่
ให้ฟิลก่อนก็ได้
เจ๊เช้าอ่ะเจ๊แย่มากเลย
ถือดีนะหนัก
มีคนถ่ายยังไม่ได้ จริงเหรอ
ฟิลมองกล้องนี้ดิ อ่ะให้เขาแก้ตัวให้เขาแก้ตัว
โหเจ๊
เหมือนหนูยังไม่เจอพี่รักเลยอ่ะ ยังไม่เจอเลย
มาทำอะไรเนี่ย
เพิ่งบินมารักเพิ่งบินมา
มันนอนอย่างเดียวเลย
เออเหมือนเปลี่ยนที่นอนมานอนอย่างเงี้ย ลักชี่ตื่นแล้วอ่ะ ตื่นแล้ว
แม่ไหนไหน โอ้โหนี่ถ้าไม่ลงมาก็ ข่าวดีคือกล้องไม่พัง มดมดใหม่ จ้ะ กำลังชื่นชมว่ากล้องไม่พัง
จะไปซ่อนกล้อง
หลังจากนั่งเป่าอยู่ตั้งนาน หลังจาก
ลักชี่มา
ไม่จริงๆของพี่เมื่อกี้ก็เป็นฝ้าเหมือนกัน
แตง
เออแต่เป่า เป่าไม่แห้ง
อืม
เชี่ย พี่รักถ่ายเปล่า อ๋อเราป้ายเราป้าย ป้ายตัวตุ๊กตุน เบี่ยงหมดแล้วมั้ง
พรุ่งนี้กี่โมง พรุ่งนี้กี่โมงจ๊ะ เหมือนเดิม <laughs> ก็ไม่ยอมเช้า
ใช่เหมือนเดิม
เหมือนเดิมโอเคโอเคนะ
ไม่ไม่ไม่
เหมือนเดิมคือร้องอย่างเดียว
พี่นัทถ่ายไหม
แนนถ่ายป่ะ
ใครใครถ่ายให้พี่นัทหน่อย
ไม่เข้าไป
คิดอยู่นะ
นี่
เอาไหนเอ่ย ทิป
เริ่มเย็น
อยู่ไหนอะ
เดี๋ยวถ่ายเล่นได้
อ๋อไปไกลเลยเหรอ
ไปทัชชี่ไม่ได้ใส่พี่ผมก็ไม่ได้ใส่
พี่จอยเหรอ
ใส่ถุงเท้า แต่พี่ถุงเท้าเปียกมากเหมือนกัน
มันไม่ได้ใส่กางเกง
บอก
ไม่ได้ใส่กางเกงในมา พี่เหมียวถ่ายไหม
พี่ไม่ไหวแล้วเนี่ย
เอาใหม่
ไม่ไม่ได้
ชี้ไม่ตัดให้นะ
นะ
ไม่ตัดให้นะ
ให้ให้ถ่าย
ไม่เลยนะจะถ่ายให้ก็ได้
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวพูดเดี๋ยวบอกให้เดี๋ยวบอก
พิมจ๋า พิมถ่ายให้หน่อยสิ
ไม่ใส่
แม่แม่ต้องดูเสียงออก
แม่ต้องติดตามต่อ
ไม่ใช่ไมโครโฟนเครื่องนี้ไวมากด้วย
เปียกมาก ทำอะไรคุณ
มันขึ้นแววป้าย
โอ้โห
ชี้ชี้ชี้ มามา
เอามาอันเดียว
มองกล้องอีกชี้ คนอื่นถ่ายฉันต้องดูเดี๋ยว
ได้นี่แหละไม่งั้นไม่งั้นมันจะโดดเวอร์ ไม่งั้นจะโดด
ชี้ได้รูปไหมน่ะ
ไม่ถ่ายด้วยกันเหรอ
ไม่งั้นส่วนขาวจะขาวเยอะ
เอ็มถืออันนึง ได้โอ้เปียกเลย เห็นนะเห็นอยู่ข้างหลัง ชี้ก็ตัวเตี้ยให้มันอยู่ข้างหลัง
อืม
พี่มดก็ได้
จ้าจ้า
พี่มดถ่าย
อ่าจ้า
อันเนี้ยจะสว่าง
ถือสองอัน
สวยอ่ะ สวยเดี๋ยวใส่แสงให้มัน แต่ถ้าทำอย่างนั้นไม่ได้
โอเค
อะไร
เปียกมาก
เฮ้ยถอดหมดทุกตัวแล้วพี่จะเป่าหัวเสกเนี่ย
กดเลยกดเลยไม่จะได้เป่าแล้ว
เป่ากล้องเป่าเลนส์
ใช่ค่ะเอาแค่ครึ่งเดียว
มา
อะไรนะ
เอาไหน
เอาเอาลูกหล่อๆที่ไหนหล่อ
โอ้ ไม่ขึ้นแล้ว พรุ่งนี้พรุ่งนี้
กูได้ให้มึงขึ้น
รู้แก้วนะรู้แก้วนะว่าจะพูดว่าไง
อันนี้อยู่ห้องพัก
ยังเช็ดน้ำไม่เสร็จ
เออ
ยังเช็ดร้องไห้ทุกรูปเลย เออ เอ็มร้องไห้ทุกรูป
พอแล้วพอแล้ว รู้นี่เลย
ได้
มาไหวไหม
เปียก
ยังไม่ได้เช็ด เดี๋ยวต้องเป่า
ไม่สองอันนี้อยู่ห้องห้องชี
อ๋อ
มีมีเปียกกว่านี้ปะ
ไม่ห้องเราก็ยังเช็ดไม่เสร็จ
ไม่เช็ดแล้วร้องไห้ไม่ได้ โอ้
เสียใจอะไร
เสียใจอะไร
เออ
ยุกิถ่ายรูปไหมคะ ไปฟังคนไหนมา พี่พลพล
เออเนี่ย
ไม่มีแต่ละคนมาใช่ไหม
เออแล้วรูปเมื่อวานที่ถ่ายให้มอสอะมีใครส่งให้หนูเปล่า
นี่นี่นี่
จ้าจ้า
มาทางนี้เลยจะได้เรียนน้ำ
กี่กี่
กี่คงสนิทกับคนแล้วดิ รักมากเลย
รักมากช่วยชีวิต
ช่วยชีวิตเมื่อวานรักรักมากเลย
ตาตั้งเลยรักมากเมื่อวานไม่ได้ยูกิฉันอะโทรหายูกิคนแรกเลยอะ แล้วไม่ให้ฉันไหนเข้าไปกับขวัญไง
แล้วหน้าเจ๊แบบ แดง
โอ้กินเหล้าไง
นี่ว่าไปดูใครมา เสื้อในเปียก
อะไร
เสื้อในอ่ะ เปียกมากเห็นหมดเลย
แม่
นี่อ่ะเขาเรียกว่าสุดติ่ง เออจริงๆรอบเนี้ย ลองพักเข้าไป
สุดติ่ง
ฝนก็ตก
เหมือนอยู่มาสิบวันเหมือนอยู่มาสิบวัน
เมื่อวาน วันนี้ แต่ถ้าถ้าใครได้นอนอ่ะประสบการณ์เยอะมาก
ไม่ดี ไม่ได้สอน
ชอบฟุกคิดดูดิ โคตรเท่อะ
ไม่ดีมั้งไม่เอา
ไม่มันไม่ได้ เราจะนอนที่คณะด้วยดิ
เขาจะให้อยู่หมด
กลับไป
ได้เลยแล้วแม่มาจากไหน
ขอนอนไปเก้า
คอย
บ้านอยู่แถวไหน
แต่ชะตากรรมพวกเรา
ไกลอยู่ตรงที่มีอันตั้งตัวใหญ่
เคยไปไกล
เออพี่พี่พี่
แล้วมาไหน
เดี๋ยวเดี๋ยว
ดีมาก ทิศขายว่าทิศ นี่คือแบบอาบน้ำมาเว้ย ขนาดนี้ มีใดไหมที่ห้องเอาไหมลองใดไหม ลองใดดูลองใดดูนะ ลองใช้ใดเป่าดู เปียกอะไรต่างๆ ได้เธอตอนนี้เธอทำอะไรก็ได้ มันไม่ใช่รองเท้า
รีบวิ่งลงมา
กินมันปูไหม ไม่
ไม่ร้านนั้นไม่กิน
แม่ไม่มีใครพาไปกินมันแล้ว
กินได้แต่ห้ามไปร้านนั้น
ไม่มีใครพากินนะ
เอาสี่เอาสี่
ถ้าไปอีกจ่ายแบงค์นั้นอีก
ไม่ไม่ถ้าไปต้องไปด่าคนนั้น
เออ
แม่จะไป
ไม่เจ๊มันอาจจะไม่ให้ขวัญเข้า
เราก็ไปบอกมันออกมาน่ารัก
เลวมาก
ยิ้มยิ้มยิ้ม เออจริงๆแล้วมันน่าจะคุย วันนี้นะคะมาญี่ปุ่นนะคะเกือบบางคนก็ตาย โอ้คนเอายิ่งชัวร์ดิถ้าเป็นเรื่องจริงอะใครเข้าใครจะนอน มันไม่ได้ง่ายๆอย่างนั้นนะตอนนั้นอะ
เออตอนนั้นมันไม่ได้หัวเราะแบบนี้นะ
น่าเสียปะ น่าเสียปะ
คิดถึงหน้าที่การงาน
คิดด้วยเพราะแรกที่เดียวกัน ซวยกันหมด ซวยอ่ะบอก
สวยจริง
พี่ป้อมถ่ายไหมคะ ใครถ่ายพี่ป้อมหน่อยค่ะ
ป้อมไป เอาเหมียวก็ได้ง่าย
เนี่ย
พี่เมียวถ่าย
เใกล้ๆ
เปียก
มีเป่าทุกตัวในเลน
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ป้อมมองกล้องไหนคะพี่ป้อมมองกล้องไหนคะ
มองสักกล้อง
โอเคโอเคมองคนละกล้องค่ะ โอเคค่ะถ่ายที่ค่ะโอเค
ได้ไปสองกระจึก ไม่เป็นไรกันสองกระจึก ใครอีกป้าใครอีกเดี๋ยวรอ ได้เลย เปียกก็เปียก เปียกกันหมดเลย
นึกว่าชมเอง
อะไร อะไรดอกไม้สวย
เออทำหมดแล้วมานี่
นี่ก็ได้
เออแล้วไม่ไปบอก
ถ่ายให้เจยหน่อย
ได้ค่ะ
นั่นไง
ทางนี้ทางนี้
ไม่ต้องถ่ายนะลูก อุตส่าห์ถือให้เพราะตัวเองไม่ได้ถ่าย
อ่ากดให้อยู่เหมือนกันค่ะ เดี๋ยวกล้องไหนกันคะ เอากล้องไหนคะกล้องไหนคะเอมทางนู้นเอมทางนู้น
เฮ้ยเฮ้ยเอากล้องเดียวกันกล้องเดียวกัน กล้องไหน
พี่ขวัญเนาะ
อ่าขวัญ
ขวัญเนี่ยนะ
เฮ้ยได้อยู่
พัฒนาหาตำรวจแป๊บเดียวฝีมือพัฒนา
เฮ้ยตำรวจหล่อได้เถอะ
เฮ้ยหล่อเดียว
ก่อนจริงเออ กดไม่ลงเลย
แต่ถามว่าอยู่กับการยุ่งไหม
อีกทีไหม
นี่พอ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 คนข้อหาปุ๊บทุกคนผ่านไปหาตำรวจหล่อก่อนหน้านั้นมีแค่ไม่ทุกคน
หน้าสิตอนนั้นหน้าสิ
คนที่พูดคนแรกคือทัชชี่
คือเอมอยู่กับจานป่านใช่ปะแล้วก็กำลังจะแบบท่านทูตเดินผ่านไป แล้วก็โทรมา อาจารย์ป่านก็แบบโทรมาทำไมตอนนี้ไม่ว่าง กำลังติดพันพอ
ไม่ไม่ได้
แล้วก็ แล้วทัชชี่ตอบว่าอะไร
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ด่วนมากเลยค่ะด่วนมากได้ยินหน้าแล้วสิ โอ้โห
เอมรู้ก่อนเรา
กำลังจะพาเอไปถ่ายรูป
กำลังกำลังจะถ่ายรูปจริงๆกำลังติดพันแล้วก็ก็แบบอ้าวทำไมไม่วางสักทีวะจนแบบท่านทูตไปแล้ว
ไปแล้วไม่กลับเข้ามาอีกไง
ตลกอ่ะ
ตลกไม่ออกเลยนะเว้ย จริงจังมาก
ใช่ ที่รักก็อยู่ใช่ปะ
อยู่อยู่หมดอยู่ทุกคน
เดินกันไปเป็นขบวนอยู่เป็นขบวน
อยู่แต่ไม่ทำอะไรอี อีป้าเดินคนสุดท้ายตอนจะถึงแล้วลงสะพานลง
ฝันนะ เดี๋ยว
มีมี
ตาแม่งหลับตา
ถ้าไม่มียูกิก็ต้องรอล่ามมาแหละใช่ปะ
ไม่ได้อยู่ เมื่อวาน
ไม่มีล่ามอะไรเขาเหรอ
รอรอล่ามโซ่ไหม
ล่ามมาเร็วมาก
พยายามจะสื่อสารกับตำรวจสุดหล่อ
ไม่ มาเร็วมากเลย
ใครจะไหน
ขอบคุณค่ะ
ได้ไหมได้ไหมอ่ะ ได้เดี๋ยวหมดหมด วันนี้อดไปเดินเที่ยวเลยอ่ะเปียก ไก่
ถ่าย
ถ่ายหมู หมู
ถ่ายรูปหมูถ่ายรูปหมู
หมูไหน
คนอ่ะอยู่ตรงนี้
เอาดิเอาดิ
ทุกคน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 
แล้วใครถ่าย
ใครจะถ่ายล่ะ
รวมมาไหนคะ
แต่ด้านนี้จะกว้างหน่อย
ทุกคน ไม่เขารวมกลุ่มพี่มดพี่นั่นก่อน
ถ่ายเข้าหมดเลยค่ะเข้าหมดเลยค่ะเขาบอกว่าให้เป็นโปรไฟล์น้องว่าแบบมาต่างประเทศแล้วมีแฟนคลับเข้ามา
อ๋อ อ๋อ แล้วยืนพอไหมเอาน้องออกมาก่อนไหม
มาเยอะ
เอาแม่ให้แม่ถ่ายอ่ะ
น้ำแมวถ่ายน้ำแมว
น้องแมวน้องแมว เออแต่ไม่
เอากล้องง่าย ให้เราถ่าย ก็ผัดกันไงผัดกัน
เออนั่งไหมนั่งไหม แม่กับแมวอ่ะแม่ก็เป็นหนึ่งในแฟนคลับ
ถูก
แล้วที่เหลือจะนั่งยังไง
ถ่ายไม่ได้เลย
อ๋อเออ
ไม่เข้าไปถ่ายละ ให้ให้ก็ถ่ายครอบครัว
ไหนได้ถ่ายไหน
ไม่ใช่แล้วเขาถ่ายทุกคน
ก็จะไปยืนตรงไหน อ้าว
มันมันเป็นเลน
นี่นะ
ต้องตั้งให้ตั้งให้ ต้องใครเอ่ยก็ใครเอ่ย
กล้อง
เดี๋ยวเด็กตั้งให้นะ เข้าอีกขาซ้ายซ้ายเข้าอีก
เดี๋ยวเดี๋ยวหมดไหม
ขวัญขวัญ โอเคโอเค เดี๋ยวเดี๋ยวพี่แม่อยู่ตรงนี้นะคะ พี่แม่อยู่ตรงนี้นะคะเฮ้ยเข้าป่ะเข้าป่ะ พี่แม่อยู่ตรงนี้นะคะ เอามองกล้องหน่อยค่ะ เดี๋ยวเด็กอยู่ข้างนะน้องน้องดี เอามองกล้องหน่อยค่ะ เดี๋ยวขอเข้าไปด้วย
มามารีบมา รีบมารีบมาเถอะ อย่าแอคมากมาเร็ว
ทำไม่เป็น
เป็นปะไม่เป็นนะคะ
เออน่าอยากอยู่น้องเด็ก หน้าเรามองนู้น อ่า
แล้วน้ำพุ่งออกมา อีกรูปนะคะหนึ่ง
กล้องคนอื่นด้วยไหมอ่ะ
ไหนมาดูก่อนดิ
ขยับขยับก่อนเช็คก่อนกล้องคนอื่น
เช็คก่อนเช็คก่อน
เพราะของร้านลงลงไม่ได้ทันที
แม่ใส่แว่นเลยอะเนี่ย
โอเค แต่รออีกสองปีนะลูกกล้อง
กล้องใครล่ะ
จริง
โอ้ยสองปี
เอาออกไม่เป็น
ไว้ตายแล้ว
ไว้ตายแล้ว
ไว้ตายแล้วเมื่อไหร่จะได้รูป
ไม่
รักต้องถอดเมมมาเดี๋ยวนี้
รถเอามาปะล่ะ
ฮะเอามา
คอมมาเหรอ
พี่ไม่ได้ออกมาแต่พี่อ่านถอดการ์ดมาพี่อ่านได้
แล้วนี่เอากล้องหมด
ไม่ถอดการ์ดมาพี่ถ่ายออกได้
มันไม่น่าจะได้นะ
อ๋อไม่หมดหรอก
มาจะพยายาม
ไหนๆเอากล้อง
เฮ้ยเอาอันนี้เหรอ
เฮ้ยหมดหมดหมด
ไม่ลอย
มาเลยก็มามาซ้ายมือสุดนะหนึ่ง แป๊บแป๊บแป๊บ หนึ่ง โอ้ยเหนื่อย
หนึ่งอยู่นั่น
ได้ยังเนี่ย
คือถ่ายตอนหนึ่งด้วยไหม
ชี้ชี้มันมันมันช้า เนี่ยค่ะ
เสร็จแล้วเสร็จแล้ว
แม่ไปลูกเจรักแน่นอน
แต่ไม่ชัด
ไม่เพราะว่าตัวอ่านการ์ด ฮะ ก็นี่ไงต่อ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 ตูดเลยต่อตูดเลยถอดการ์ดมาแล้วต่อตูดเลย เพราะ พี่เข้าใจว่าเรา
ไม่ค่ะ
พันแปดร้อย
ก็ยังเลยไม่ได้ส่งให้ใครเลย
เรียวยัง
นะไม่รู้ส่งก่อนแค่นั้นแหละ
สาวิ่งนู่นไปเอา No shape.
เด็กกับโลจริงๆเลยนะป่ะฝั่งนี้
กินย่าง
เนื้อกันเถอะอยากกินเนื้อ
เออ ไปไหนก็ได้แต่ต้องใส่รองเท้า ไปไหนก็ได้แต่ฉันต้องใส่รองเท้า
ไม่เอาอ่ะไม่เอาอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวไม่เอาหน้านี้ เออลูกโอเคอยู่ ไปแล้ว กลับบ้านไปไงนอน
ไปไหนไปไหนไม่ได้อยู่แล้วค่ะรองเท้า
ไปใส่รองเท้าค่ะ
ใส่รองเท้าก่อน
ใช่กินซูชิ อันนั้นไหม